พี่น้องครับประเด็นที่นางเอกต่ายสุวนันท์หมอลำใจเกินร้อยนางเอกหลักของหมอลำใจเกินร้อยนะครับแล้ว
ค่ะ พระเอกรักเลย
ค่ะ
ก็พิธีกร
ประจ
ประจำวงนั่นก็คือคุณพงษ์ลำเพลินได้ประกาศลงกลางฤดูกาลจากคณะหมอลำใจเกินร้อยไม่เกิดอีหยังขึ้นแล้วล่าสุดนะครับหัวหน้าบอยศิริชัยของเฮาก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วขอให้อยู่ต่อจนจบฤดูกาลได้ไหม
ประจำค่ะ
ำค่ะ
ค่ะ
อ่า แต่ทั้ง ศิลปินทั้งสองคนก็ได้ประกาศลงอย่างเป็นทางการแล้ว
ค่ะ
และก็น่าจะมีโอกาสเข้าไปลาหัวหน้าใช่
ตัดสินใจแล้ว
ค่ะ
ไหมเพราะว่าจะไหนก็ต้องไปล่ามาไหวนะครับผมตอนนี้กระแส
จะคาดว่าเร็วๆนี้ค่ะ ค่ะ
กระแสคือแตกออกเป็นสองกระแส
ค่ะ
ค่ะ
กระแสเข้าใจก็เข้าใจในเหตุผลของเพิ่นที่เพิ่นแจ้งแต่กระแสที่บ่เข้าใจคือว่าเป็นหยังคือบ่ทนให้จบฤดูกาลก่อน
ค่ะ อีกบ่กี่เดือน
ทั้งที่เหลือเวลาอีกแค่เดือนสองเดือนนี้เอง
ใช่ใช่
ค่ะ
แล้วบอสบอยก็บอกมาขนาดนี้ว่าขอให้อยู่จนจบซะ
ก็บอก แมน
อึดอัดอีหยังก็ขอให้ทนอยู่จนจบได้บ่ค่อย
ขอให้ทน
ค่ะ
ลงลงเพิ่นก็สิบ่ว่าแล้วเพิ่น
แมน
ค่ะ
ให้โอกาสเต็มที่เลยพาไปออกรายการเอ่ยปล่อยเพลงให้เอ่ยอิหยังเอ่ย
อ่าอ่าอ่าแมน
คือผลักดันสนับสนุนเต็มที่บ่
ค่ะ
อ่า
แม่นบ่แม่นง่ายๆนะครับที่สิได้รับโอกาสแบบนี้กันทุกเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
น้อยคน
ไม่ใช่ทุกคนนะ
อ่าไม่ใช่ทุกคน
ใช่ใช่
อืม
คันบ่ฮักบ่แพงกันอีหลีแม่นเนาะค่ะ
แม่น อ่ะไปฟังกันมื้อเช้านี่ได้เห็นคุณพงษ์กับต่ายสุวนันท์ได้ออกมาไลฟ์
อ่า
ไลฟ์สด
สดนี่แหละเฮาตกใจคือกันว่าเอ๊ะลงจริงหรืออะไรยังไง
ใช่ อืม
ฟังแน่สั่นสาวกู
โอ้ยน้องพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับมีประเด็น
เป็นอยู่นะ
ว่า ผมเป็นอย่างคือ อ่าได้ลงกลางฤดูกาลกับน้องตายนะครับประกาศตรงนี้เลยนะครับผมกับน้องตายนะครับได้ ได้ลงแล้วเด้อพี่น้องครับสิ้นสุดการเป็นศิลปินหมอลำใจเกินร้อยแล้วนะครับ
อืม
ว่าได้ไปต่อกับหัวหน้าแล้วนะครับ เลิกติดตามผู้ใดสิเลิกติดตามผมกับบ่ได้ว่าได้พี่น้องครับเลิกติดตามได้เลยเพราะว่าผมตอนนี้ไม่ได้อยู่ใจเกินร้อยแล้วนะครับพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงที่เพิ่นบ่เห็นด้วยที่เฮาลงแบบนี้นะครับผมก็ต้องขอโทษพี่น้องหลายๆนะครับขอโทษด้วยนะครับแต่ว่าหมอลำใจเกินร้อยก็ยังเป็นบ้านที่ผมรักเหมือนเดิมนะครับหัวหน้าก็ยังเป็นพอผมคือเก่าเป็นอ้ายผมคือเก่าที่ผมให้ความเคารพนับถือคือเก่าเพราะว่าเพราะว่าหมอลำใจเกินร้อยเป็นเป็นบ้านผมที่ผมอยู่มานานนะครับอยู่มานานแล้วห้าปีแล้วเด้ห้าปีที่อยู่หมอลำใจเกินร้อยก็ไม่
อืม ครับ
ห้าปี
เคยคิดว่าจะ
น้องต่ายสามปีนะคะ
จะจะเป็นแบบนี้นะครับบ่มีผู้ใดคิดดอกว่า สิลงแบบนี้นะครับไม่มีนะครับแล้วก็ผมก็รู้จักว่ามันมันบ่ถือนั่นแหละมันบ่ถือแต่ว่าด้วยความมันมันจำเป็น นะครับมันจำเป็นแล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะครับ ผมได้บ้านอยู่นี่ก็อยู่นี่เด้
สองหลัง
นะครับได้บ้านสองหลังก็อยู่นี่ได้รถก็อยู่นี่
อืม
โอ
ค่ะ
ได้ชีวิตใหม่ก็
้
ในที่
อยู่หมอลำใจเกินร้อยนะครับถ้าพี่น้องคิดดีๆ
ได้
ผมไม่มีความคิดที่จะทิ้งหัวหน้าแน่นอนนะครับ
อ่ะสรุปเอาบอเฮ้า
แต่ว่า
อ่ะ
อ่ะ
มันมีหลายๆ
สรุปบออ่ะ
เพราะว่าเงา
อย่างนะครับ
แล้วก็มาอ่านโพสเนาะเพื่อกับเรายัง
ขอบ ขอบคุณคลิปนะครับจาก
มันก็เป็นเหตุผลส่วนตัวพี่น้องครับมันเป็นเหตุผล
พงลำเพลินแล้วก็ต่ายสุวนันท์แฟนเพจนะครับ
เหตุผลส่วนตัวเพิ่นเนาะ
ไม่ใช่นามสกุลใจเกิน
อ่า
อ่ะอ่าน
ร้อยแล้วนะ
อ่าอ่านก่อนบอยสิริชัย
อืม
ค่ะ
ได้เข้ามาคอมเมนต์แม่นบอเข้ามาคอม
ค่ะ
ค่ะ
เมนต์บอกว่า
ในคลิปนี้
อยู่ด้วยกันมาหลายปีกับบ่เคย บกพร่องในหน้าที่การงาน
ค่ะ
อ่า ครั้งสองครั้งพี่ก็มองผ่านตลอด พี่เตือนคุยส่วนตัวทั้งสองคนแล้วเรื่องการทำงาน เพราะถ้าเราบกพร่องบ่อยๆ เพื่อนร่วมงานก็จะมอง อ่า คนอื่นในวงก็จะมองว่าเราเป็นคนขาดความรับผิดชอบ
ค่ะ
อ่า โดยเฉพาะเราเป็นผู้ใหญ่เป็นตัวหลักเป็นตัวสำคัญ และได้รับโอกาส
อ่า
เพลงกับเพลงกับพพึ่งปล่อย
ค่ะ
รายการก็ได้ไป
ค่ะ
อืม เราก็ต้องปรับตัวแก้ไขมันให้ดีเหมือนที่เคยทำมา พอถึงเวลาปิดฤดูกาลแล้วจะลงก็ค่อยลง
ค่ะ
พี่สนับสนุนทุกเรื่องที่สร้างสรรค์ พี่เข้าใจพวกโตมาตลอด
ค่ะ
สนับสนุนพวกโตมาตลอด สิลงกับบืนให้ไปจนถึงปิดวง
สีลง อืม
แม่นสิเครียดสิขมหยังก็คือบ่ฝืน เออก็ต้องฝืนอ่า
ค่ะ
อ่า
บ่ถึงกับฝืนพวกโตเฮ็ดได้อยู่แล้ว
แต่บ่เฮ็ด
อืม
แม่นบ่แต่บ่เฮ็ด
แต่บ่เฮ็ด
เป็นหยังคือบ่เฮ็ดเนี่ยหัวหน้าบอยก็ออกมาว่าประมาณว่า
อ่า
คือบ่อยู่ให้จบฤดูกาลก่อน
คือบ่อยู่ให้จบ
คือบ่ทนเอาก่อน
เดี๋ยว
มัน
แม
แม่น
หนักหนาปานนั้น่เลยบ่
น
แล้วมาลองพูดสิสีเท่าที่เฮานั่งนั่ง
อ่า
อ่า
ฟังไลฟ์สดของเพิ่นจนจบนี่คือประเด็นมันมาจากไส
อ่ะ ค่ะ
อืม
ประเด็นมันมาจากหยัง
ประเด็น ทั้งทั้งสองคนค่ะพี่น้องก็ออกมายอมรับค่ะว่าตนเองมีข้อบกพร่อง
อ่า อืมคือคือตกฉาก
อย่างน้องตายก็บอกว่าตกฉากขึ้นลำเรื่องไม่ทันเพราะวัน
อ
อ่า
นั้นไม่สบายแล้วหลับื
ม
อืม
เตลิดเอาหลับเตลิดหลับ
อือฮึ
อ่าอ่าอ่า
หลับจนบ่รู้เรื่อง
อ่า
อืม
นะคะแล้วก็คุณพงษ์เองก็มีลาหนึ่งวันตั้งแต่ทำงานมาก็ไม่ได้เคยลาเลยแล้วพอลาแล้วก็ก็ต้องหาคนมาแทนแล้วก็คุณพงษ์เองนะคะบางครั้งแอบอ่าไม่ใช่ว่าแอบคือคือขอหลับในช่วงเวลาที่บ่ได้เฮ็ดหน้าที่ค่ะพี่น้องแต่ว่าบางบางเทื่อก็หลับหลับแบบว่า
อืม อือฮึ ครับ อือฮึ อืม
รับเกิน
หลับก็อาจจะ
ดับเกิน
นานไป
เลยเวลาไป
อืมอืม
อ่าอ่า
ก็อันนี้
อืม
อ่า
ยอมรับเขาออกมายอมรับว่า
อ่
อือฮึ
บกพร่องตรงนี้ฉะนั้นแล้วจึงขอลาออก
า อ๋
กลางฤดูกาล
อืม
อไม่ได้มี
ก็บ่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าบอสเอิ้นไปติแม่นบ่เพราะว่าบอสก็บอกว่าบอกแล้วว่าที่
อืม
เราว่าเราบ่ได้เครียดให้ไผ
ตำหนิไปเนี่ย
เออ
เด้อ่าอันนี้คุณพงษ์บอกว่าก็บ่ได้เครียดให้บอสให้หยังแต่ว่ามันมีปัญหาหลายอย่างแล้วก็
อ่า อืม อืม
เรื่องปัญหาสุขภาพที่ว่าน้องตายเพิ่นเป็นโรคโรคหนึ่งอ่าเป็นภาษา
ครับ อือฮึ
อืม
อังกฤษเซาซีบ่เว้าแล้วกัน
อือฮึ
ก็คือว่าเป็นโรคแล้วพออ่าเหนื่อยๆหลับพักผ่อนไม่เพียงพอจะอ้วกจะเหนื่อยจะ
อืม
อืม
อ้วกแล้วก็สงสารน้องตาย
อื ม
อือฮึ
แล้วก็เรียกได้ว่าสำหรับน้องตายก็คือบ่ไหวแล้วบืนบ่ไหวคันอยู่ส่ำนี้ก็คือตายพอดีก็ประมาณว่าคือเป็นจุดอ่า
อืมเหมือนจะพักร่างกายอยู่นี่
แล้ว
อืม
โดน
ทีนี้สำหรับคุณพงษ์เองถ้าแฟนลง
โดนแล้ว อืมเพิ่นก็เลยไปนำกัน
คุณพงษ์ก็บอกว่า ก็ต้องไปน้ำกันไปเบิ่ง
อ
อืม
ดูแลกันเพอเพิ่นได้เลือกเฮาแล้ว
ื ม
อือฮึ
มื้อหน้าถ้าเพิ่นสิทิ่มเฮา
แล้ว อืม
อ่าคุณพงษ์บอกถ้าน้องต่ายจะทิ้งก็ไม่เสียใจขอแค่ตอนนี้ได้ดูแลกัน
อืม อื
อ่า
อืม แล้วแฟนคลับก็ถามเขามาว่า
ม
เอาเข้าใจอยู่ว่าน้องบ่สบาย แต่ว่า
ค่ะ
คือก็คือลาพักไปก่อนก็ได้นี่หายแล้วก็กลับ
ค่ะ
อืม
มาแต่ก็คืออยากจะให้อยู่จนจบฤดูกาลก่อนอยู่ซอยกันไปก่อนเพราะว่าเขาอยู่น้ำกันมาหลายปีแหมบ่แม่นบ่เพิ่งมาอยู่
ค่ะ ไม่ใช่
อ่าแมน
น้ำกันแหม
ว่าที่ที่ทางหัวหน้าบอยนะคะได้บอกว่าให้อยู่จนจบฤดูกาลก่อนเนี่ย
แมน
อืม
ไม่ใช่ว่าขาดคนหรือว่าถ้าขาดสองคนนี้ไปแล้ววงจะไม่เดินนะไม่ใช่เพียงแต่อยากให้จบด้วยสวยจบได้ดีแล้วก็คุณจะได้ไปต่อในอนาคตได้
อืม อืม อืม
อ่
อืม
แบบสวยงาม
า อ่
แม่น
อืมอันนี้คือหัวหน้าในความคิดมุม
า
อืม
มองของหัวหน้าที่อยากจะคือเด็กคนหนึ่งไม่ใช่ว่าเด็กเนาะอ่ะเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งที่ได้ปลุกปั้นมากับมืออย่างบอสบอยได้ไลฟ์สดเมื่อคืนที่ผ่านมาบอกว่าได้บอกว่าคุณพงษ์กับคุณต่ายเนี่ยได้ลาออกแล้ว
อืม อือฮึ
เพราะว่า
อืม
สำหรับคนอื่นก็คือลาก็คือลาปกติลาพักไม่ได้ลา
นี่ใช่ไหม
อืม
ออกแต่สองคนนี้มีคนถามเข้ามาเยอะก็เลยได้บอกไปตั้งแต่ไลฟ์เมื่อคืนแล้วกับคุณแอนนะคะได้บอ
อืม
อืม
กว่าลาออกแล้วแต่อย่าถามถึงเหตุผลว่าเพราะอะไร
อืม
เราไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนั้นนะคะแล้วทีนี้ก็คือคุณคุณบอยเองกับคุณแอนเองก็พอพอได้เห็นอย่างเงี้ยก็เรียกได้ว่าเห็นใจด้วยคนเคยทำงานด้วยกันอะเนาะสาวปุ๊ก
อืม อืม
ใช่ใช่
แล้วบอสบอยก็ให้ทัศนคติดีมากเลยนะบอกว่าอย่าไปว่าเพิ่นครับเพราะว่าเหมือนกับว่าเพิ่นน่ะเป็นลูกอ่ามาทำงานเหมือนเราไปทำงานแต่ละที่ค่ะพี่น้องไปเฮ็ดงานแต่ละหม่องก็คือว่างานนี้บ่ได้เงินหลาย
อย่าไปว่าเพิ่น อ่าอ่าอ่า
อืม
เอาหาเปลี่ยนงานเห็นบ่แล้วว่าอันขายมื้อนี้ขายอ่าก๋วยเตี๋ยวอาจสิบ่ได้เงินหลายแล้วมื้อหน้าอาจจะขายอาหารตามสั่งจังซี่นะเหมือนกับการเปลี่ยนงานปกติทั่วไปฉะนั้นแล้วมาดูหมอลำใจเกินร้อยนะคะก็ให้มาดูบอยศิริชัยอ่าอันนี้เป็นทัศนคติที่ดีจากหัวหน้าบอยนะคะ
ค่ะ อืม อ่าอ่าอ่า ค่ะ ค่ะ
อืมอ่ะสรุปแล้วนะครับสรุปก็คือนางเอกต่ายสุวนันท์นางเอก
อ่า ค่ะ
ค่ะ
หลักของหมอลำใจเกินร้อย
นางเอกรัก ค่ะได้ประกาศลง
กับพิธีกรหลักก็คือพิธีกรพงษ์ลำเพลิน
ค่ะ
ได้ประกาศลงกลาง
อืม ค่ะ
ค่ะ
ฤดูกาลอย่างเป็นทางการแต่ก็ยังไม่มีการเข้าไปลาบอสทั้งสองแต่อย่างใดในตอนนี้เนาะ
ค่ะ อืมค่ะ
แต่แจ้งไว้ว่าจะเข้าไปอยู่
อ่า อ่าฮะ
แต่ก็รอดูว่าจะไปวันไหนเนาะ
นี่แหละพี่น้อง
ค่ะ
อืม
อ่านี่แหละ
อ่ะเคารพในการตัดสินใจของเพลินและเราเชื่อมั่นในศักยภาพของทางผู้บริหารเชื่อมั่นในวงหมอลำใจเกินร้อยว่าฤดูกาลนี้เขาสิจบฤดูกาลได้อย่างสวยงามสวยงามแน่นอนครับพี่น้อง
แมนค่ะ ค่ะ แมน
ค่ะ
แมนค่ะ
แต่ใดๆก็แล้วแต่ฝากถึงศิลปินทุกๆวงเลยหมอลำนะครับการขึ้นลงหลังจากจบฤดูกาลแล้วเป็นเรื่องปกติเนาะ
ค่ะ เรื่องที่
ค่ะ
แต่อ่าแต่
สวยงามดีกว่าจบแบบสวย
ระหว่างฤดูกาลเนี่ยถ้าอหย่างมันทนได้อยู่แน่เฮาก็อยากให้ประคับประคองกัน
ก็อยากให้โทษเนาะ
ค่ะ
ไปให้มันจบฤดูกาลซอยเรือกันไป
แมน
เพื่ออนาคต
เป็นวงการหมอลำเป็นวงการที่สวยงามแหมพี่น้องอยากให้ล่ากันด้วยดีไปจากกันด้วยดีไ
ใช่ใช่ ใช่
ค่ะ
ปเจริญเติบโตไม่มีใครห้ามนะครับพี่
ใช
ค่ะ
น้องอื่ม
อืมนี่แหละ
นี่แหละฝากไว้น้ำครับ
ค่ะ
อ่ะ
อ่ะสำหรับวันนี้เราสามคนมาแจ้งข่าวสารให้ เอฟ ซี แฟนคลับบ้านฮัก เอ บี เอฟ ซี แฟนคลับใจเกินร้อย
ค่ะ
ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับหมอลำ
หมอลำ
ได้ฟังกันพี่น้องครับก็เป็นข่าวช็อกวงการหมอลำอีดี
ค่ะ
ช็อกช็อกอีหลี
อืม
แมน
ค่ะแล้วก็เคารพในการตัดสินใจเนาะแล้วก็เคารพในการเลือกติดตามเหมือนที่คุณพงษ์บอกใคร
อ่ะ
อืม
จะเลือกติดตามก็ได้ใครจะติดตามต่อก็ดีค่ะ
อ่ะ โอเคครับสำหรับวันนี้เราสามคนขอลาไปก่อนครับ
ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ